สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกมหาวิทยาลัยมหิดลกันค่ะ รู้ไหมคะว่าชื่อเดิมของมหิดลคือ มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ค่ะ ได้รับพระราชทานนาม มหิดล จากรัชกาลที่ เก้า เพื่อเป็นพระนามของสมเด็จพระบรมราชชนกของเรานั่นเองค่ะ มหิดลมีหลายวิทยาเขตเลยนะ ทั้งศาลายา พญาไท บางกอกน้อย รวมถึงวิทยาเขตที่กาญจนบุรี อำนาจเจริญ และนครสวรรค์ค่ะ สีประจำมหาวิทยาลัยคือสีน้ำเงิน สื่อถึงความเป็นราชวงศ์ และต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยคือ ต้นกันภัยมหิดล ที่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ทรงประทานชื่อให้ มหิดลมีถึง สิบเจ็ด คณะ ห้า วิทยาลัย เด่นๆเลยก็คือ แพทย์ ทันตะ พยาบาล เภสัช รวมถึงสายวิทย์เทคโนโลยี และสังคมศาสตร์อื่นๆอีกเพียบ ชุดนักศึกษาของมหิดลมีทั้งแบบพิธีการ และปกติที่สวยงามและมีระเบียบค่ะ มหิดลเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว บรรยากาศดีดี ต้นไม้เยอะมาก ที่นี่ฮิตปั่นจักรยานกันสุดๆ เรียกกันว่าจักก้านั่นเอง และที่ห้ามพลาดคือประเพณีลอยบัว แทนการลอยกระทงช่วงลอยกระทงค่ะ แถมยังมีความเชื่อสนุกๆด้วยนะคะ ว่าถ้าเจอตัวเงินตัวทองเดินขึ้นจากน้ำจะได้เกรด A แต่ถ้าเดินลงน้ำหรือเจอเต่าจะได้ F ละ